ไปจะไหน
ไปเร็วไปเร็ว ตายเลยเอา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 
เก็บกระดอกใหญ่ไม่เก็บ
โอ้โหครับพึ่ง สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
ครับมื้อนี้ผมทั้งหกคนจะพาเขาป่าหาเห็ดครับมื้อนี้มาสาวลั่น ครับ เจ๊หมวย น้องเนยยาย แม่นแล้วก็ ป้าหน่อยครับไป เขาปลุกกันว่าสีมานบ่มื้อนี้
ไปเลยค่ะตามมาตามมาตามมา
ด้านหน้าเลยครับ
เห็ดออกไหม
มือไม้น้องเนยครับมื้อนี้มาเก็บ นี่โอ้ย <laughs> ดอกสวยๆครับอีกดอกนึงย่านข้างๆ นี่คือเห็ดผึ่งต้องแดงนะครับ
อืม
นี่ตัดขาด้วยสิครับ นั่นละ อยู่ด้านในครับของสาวหลันพูน้
โอ ยจุ่มกำลังออกใหม่เลยค่ะจ้าทางปุ่นก็พอหลายทางปีก็พอหลายป๊าด
กำลังออกใหม่เลยดอกตุ้ม
เห็ดเพิ่ง เก็บเลยค่ะเก็บเลยลอกกล้องเลย
โอ้พอแล้วทั้งนี้พอแล้ว
ไหไหไห น้องเนยเก็บเอาแล้วมีดลูก
เก็บเลยเก็บเลย ดอกสวยๆครับ
น้องเนยก็เงยหน้าด้วยลูกก็ยิ้มนี่เห็ดพึ่งตองค่ะหนึ่งดอกก็ว่าไปตีละลูก
ครับเห็ดผึ่งต้องแดงดอกงามๆปึ๊บนั่นละ
พาหลานสาวมาเก็บเห็ดจ้ามื้อนี้ อืมสวยเนาะ มาแล้วมาแล้ว โอ้ยสวยเลยน้องเนย เห็ดยังลูก
นี่ อันนี้ขึ้นว่าเห็ดผึ่งต้องดำ
แมน ไทยเป็นมือเลย ยังงามจ้า
โอ้ ครับวันนี้ร้านมาจากสระบุรีนะครับมาเก็บเห็ดนำ ครับ
อู้
กำลังขึ้นใหม่
สวยมากเลยค่ะ ดอกใหม่ๆเลย สอนหลานสาวเก็บเห็ดจ้ามื้อนี้ <laughs>
ครับ จะออกอยู่ด้านในสันครับใน ไอ้ ต้นไม้เล็กๆนะครับ สวย นั่นแหละครับนี่ ดอกจังสีครับ ชึบ นะอาจารย์ครับอาจารย์อาจารย์ลั่น
แม่ ต้องคอยบอกหลานจ้ะเอาเก็บอีกลูกดอกนึง
อยู่ด้านในก็มีครับ อยู่ข้างในในภูมิสันนะครับ ถือว่าพามาเรียนรู้นะครับ วิถีบ้านเฮานะครับ
จากน้องเป็นคนไทยเว้าอีสานบ่ได้ค่ะ
อืม ครับ
เขาก็มาเรียนรู้สอนเพราะแม่เพิ่นเป็นคนอีสาน
ครับ
ลูกต้องรู้ทุกอย่างคือกัน
อยู่ข้างในผมครับ
<laughs> เออเอามีดจิ้มมาเลยลูกเอามีดจิ้มเอา
เออ
เออคันมันบ่ได้หนูเอามีดจิ้มดอกมันจังมาหัก อ่า
ออกมาแล้วครับมาดูครับดอก นี่
ตัดขาสวยๆเลยค่ะเออให้เป็นเชื้อต่อไปอ่ะเห็นไหม
อยู่ในปุ่มในเพื่อยครับ
ดอกดีค่ะ นี่ กินดู เป็นไง อืมอร่อย อืม
กลุ่มแรกเป็นจังได
สองโฮม
งาน สิได้แกล้งได้ครับนี่
เห็นไหมคะ
ต้องค่อยๆซองครับดอกงาม
เห็นบ่
ดอกง่ายแห้งเลย ต้องค่อยๆซองไม่สิครับ
อืมดอกเนาะบายุ่งเนาะ
แม่น โอ้โห
ของแสบ
มันดอกมันจะดำเลย บ่ใช้ เขาสิหัวหนูมาหาเห็ดกำลังตื่นอยู่นี่ ขนาดที่อยู่หายังบ่เห็น
ดอกมันบ่ค่อยใหญ่ครับกำลังออกดอกตุ้มๆซำนี่นี่ครับ แกงกับแซ่บครับเห็ดชนิดนี้ เสร็จแล้วครับ ครับอยู่ข้างในครับ
มันออกโฮมทั้งผีที่สาวเพ เอออยู่แถวนั้นล่ะ
ดอกประมาณนี้ครับ นี่คือเห็ดผึ้งต้องดำครับกำลังออกใหม่ บางหม่องก็ดอกหน่อยบางหม่องก็ดอกใหญ่ครับแล้วแต่ความอุดมสมบูรณ์ตรงที่เห็ดเกิดนะครับ ดอก สวยๆแล้วครับ ครับนี่คือเห็ดผึ้งหวายแล้วเห็ดผึ้งขาลายนะครับ ดอกประมาณนี้กำลังงาม ออกใหม่ครับ ดอกขาวๆอวบๆจังสี่พัดกระแสบแกงกระแสบครับ เห็ดผึ่งต้องได้บ้านเฮานี่ครับมันมัน อยู่สิครับออกในป่าหญ้าคาจังสี่ครับเห็นบ่ นี่น้องน้อยจะเปิดออกให้เบิ่งนะครับ ครับดอกหนึงนะคุณครับ ต้องเปิดในในก้อหญ้าสิครับ ดอกหนึ่ง
ออกเนาะ เดี๋ยวไปเอาก่อนนะดอกนี้ไป
แถมนั่นแหละ สวยๆแล้วครับ ประมาณนี้ครับ ด้านหน้าครับ ครับ ครับงามๆเลย นางพักเอาให้ก่อนครับแป๊บนึงครับ
แม่นจ้ามาเด้อพี่น้อง
แต่แกล้งนะครับ เขาจะย้ายปลาครับไปไปด้านหน้ากันเลยครับ
อุ้ยงามนั่นแน่
เห็ดขอนดอกไม้ครับ
ผลมันหิ่ง หมดแล้วบ่ทั้งที เอามาจ้ะ ไปปะ เห็ดผึ้งหวานจ้า
เห็ดผึ่งเขากำครับ
อ๋อ มาอีกแล้ว
มัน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 
อ๋อไม่ใช่นะ
บ่เมื่อกี้อยู่ไส
แต่กระตา
อืม
น้อง
สีสวยๆแล้วครับโอ้โห ดอกงามๆ หุ่นด้านหน้าก็ออกครับไป นี่ขึ้นว่าเห็ดผึ้งเขากำนะครับหวาน ดอกสวยๆงามๆเลยครับ อันนี้ขึ้นว่าเห็ดผึ้งข้ามครับ กำลังออกไม้
ตัดขึ้นเลยลูก ยกขึ้นเลยเออ
นั่นแหละ
ตัดขา
สวยงาม
สิไปแกงใส่เห็ดมื้อนี้จ้ะ
ครับ
เอายอดอ่อนๆเด้อ
หยอดไปมองดูว่าหยอดชะม่วงครับไปแกล้งสิเห็ดเฮา
เก็บว่างข้างๆเออ ไป
อยู่มองได้แล้วมองได้โอ้โหคุณครับตั้งนานครับ
มองไหนวะหน่อยลืมแล้วเว้ย ข้างล่างอะไรบอกนะ เคลียร์ไปแล้วก็ลืมเฮ้ย ไปข้างล่าง
ดอกสวยๆงามๆเลยครับ
ไม่งามบ่ด้วยไม่หลาย
ครับด้านหน้าเพิ่นครับสาวลั่นอ่าตั้งแต่ได้หลานมาซอยนี่ สวนี่นั่งสบายจุ๋ยแล้วครับ
อ๋อเห็นละเออ เคลียร์หลาย
ฝนจะมาแล้วครับ สู้ๆน้องสู้ๆสวยๆแล้วครับ ดอกงามๆอันนี้คือบันเฮาเอิ้นบักย่างแต่ภาษาไทยเอิ้นหยังน้อไม่บักย่างดอกจำบ่ได้ บักย่างสุกเฮิมตอนนี้สุกเหลืองครับรสชาติหวานต้องปาดเบิ่งเด้อ ต้องผ่าดูเลย ครับเวลาหมูถามนี่สิได้ตอบหมูถูกนี่ครับ นี่ด้านใน กินได้นะจ๊ะ เคยเห็นบ่สามดอกเลยเนาะติดกันเลยครับ <laughs> นี่คือเห็ดผึ่งหวาย สามสหายนะครับสามทหารเสือสวยๆ ด้านหน้าพ่อแล้วครับป้าน้อยครับเห็ดหยังเนาะ ครับโอ้ยดอกงามๆพี่น้อง
อืม
อันนี้คือว่าหู้บึ้งครับ เห็นบ่ พญาบึ้งครับ อ๋อด้านหน้าเฮาลัน
เออมาหา
สุดยอดเลยครับ
โอ้ ยมาเบิ่งใกล้ๆจ้า อ่า
สุดยอดเลยพุ่น
พุ่นเฮ็ดผึ้งหวานก็หลายอยู่ผ้าก็หลาย
เต็มเลย
มามาน้องเนยอันนี้ไม่นะคะ นี่ ผึ้งหวานงามๆจ้ะใส่นี่เฮ็ดยูคาใส่นี่ ปามาพี่มาพี่มาพี่ นี่เฮ็ดผึ้งเขาคำจ้า ของแย่เลยส่วน โอ้ยเร็วๆทำบุญหลายๆเฮ้ยตื่นเต้น
เอาเลยกัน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  โอ้มาเน่งมาเน่ง
มาเร็วเร็วเก็บเก็บน้องเนยเก็บ เก็บเก็บ อ่าเก็บไปพุ่น ทางพุ่น ทางพุ่นไปจังไหน
ไปเลยไปเลย
ไปจังไหน
ตื่นเต้นให้ตื่นเต้นโอ้โหเต็มเลย
นี่
โอ้โห
นี่ก็หลายมาหนูหน้าตัดขาย
ช่วยกันเลยครับช่วยกัน
ไปถึงไว้ข้างโอ้โห มาเลยมา โอ้ยเต้นเลย
ออกมาห่อทั้งนาเลย นี่หัวเขานี่หัวเขา
เขา
หัวเขาหัวเขาหัวเขาสลัน
โอ้โอ้ โอ้ยพี่แม่นหมดตัวนี้
อืม
ขอถ่ายรูป
นี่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 
เด้อทั้งคุณ
เตะเปิดเรา
ทั้งคุณอุ้ย
ตายเลยเอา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 
มันหลบมันแล้ว
ปูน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 
นั่นเห็นทับมุนเหมิดไอ้ที่ลูกมันน้อยอย่าไปลูก เก็บอันอย่าเก็บไปดอกใหญ่เลยได้จงมืออื่นเนี่ย
โอ้โหครับเบิ้ง
เอาเอาเลยมาท่านเขา อย่ามาท่านมองอย่ามาท่านมอง
สิมาพ่อ
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวพี่น้องมาพอ
เสียงดัง
มาท่านเขา
อันจุ่มใหญ่ก็จะสิเอาแต่ผู้เดียวอะไร
โอ้โหหลายแง่ครับ
เขาเจ้า
โอ้จะพี่
เจ้าเยอะสิ
มาจ่ามาท่านเขาคนนี้มา
ตัวนี้เอาไหวบ่ เอาไหวบ่เอาหน่อย
จังหน่อยก็เอาต่อ
อันนี้เอาบ่
ดูกันแล้วนี่เอาลง
ไม่ต้องแย่งกันเลยครับแบบได้ทุกคนครับ
พยายามไปยื่นที่
ให้บุญ
โอ้โห
เอา
เก็บยางมวนแล้วครับ เมามันแน่
เดี๋ยวค่ะ
ครับโอ้หลายยังครับเมื่อกี้ หมูเดียวแบบเต็มกระตาเลยครับนี่ โอ้โหคุณ โอ้โหดอกใหญ่ยังปลาหน่อยมึงเนี่ย ดอกใหญ่เลย โอ้โห
มาเยี่ยมมาเยี่ยมไปกับพ่อด้วยกัน
สาลันนั่งเก็บเลยเว้ยโอ้
ต่อไปก็สินอนเก็บ
มันหลายสอง
เออโหชื่อมัน
ครับ ถือว่าโชคดีนะครับวันนี้ครับนี่ พาร้านมาเก็บนะครับฝนก็จะตกแล้ว
นั่นน่ะเป็นรถไฟ โอ้
เลยพี่น้อง
ดอกเนี่ยค่ะกำลังออกเป็นเป็นเลย
โอ้
แม่นบ่สาวบ้านเคยขอ
คือเป็นเป็นเต็มเลยบ่เนี่ย
มวนก็บอก
มวนน้ำมะลิครับวันนี้มวนแห้งครับโอ้สุดยอดเลย ด้านหน้าผมครับพ่ออีกแล้วปะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เนยมาเอาดอกใหญ่ลูก เนี่ยมารอมานั่ง
เปิดไฟหลังกันค่ะ
โอ้ดอกงามแห้ง
ยกขึ้นเลยลูกยกขึ้นเลยยกขึ้นนั่งเงาเลย
เย้โชว์หน่อยเย้
อัดขาลูกอัดขานะ
นี่นี่นี่หน่อยหน่อยนี่
โอ้นี่ครับเก็บเลยครับยังแม่เก็บเลย
มันหน่อย
ครับ
แล้วเก็บใส่ปากแล้วอยู่
โอ้แก้วนามาแล้ว สองดอกงามๆครับ ดอกเล็กก็ปิดไว้เหมือนเดิม ไม่ต้องปิดเลย นั่นแหละปิดไว้
หมวยใช้ปิ้งใช้ปั้น
ดอกใหญ่มากเลยครับ เอาดอกใหญ่ก็ได้ครับ
อยู่ทางใดมันหลายคน
ดมยาดมเลยครับ
เก็บผู้เดียวล่ะดมเขาบอกกูอยากเปลี่ยนก็เก็บบ้างเลย เฮ็ดมุนเมิดก็ได้เฮ็ดได้มุนเมิดเฮ็ด
เห็นไหม โอ้ย ครับเสร็จแล้วเขาก็มาคัดเห็ดออกครับแล้วก็เหลา ขาก่อนจะนำไปเฮ็ดอาหารนะครับ
ระวังมือนะ มีดคม
ใส่กระจาย
คือยัง น้ำลายไหลเด้
ไหลเลยบ่แม่
โอ้ยเอาพริกไปกินยัง
สาว ไปกินข้าวกันงามเนาะ โอ้ยงามดีว่ะ
ก็เบิ่งหุ่นไปเก็บเห็ดแหน่เว้ย
สูตรแกงเห็ดบ้านนอกเฮา แม่ค้าส้มตำเก่าครับ ครับ นี่คือเห็ดที่ พี่น้องอยากเห็นนะครับว่าแกงยังไงนะ เห็ดผึ้งขาลายครับ
น้ำอาบน้ำโดน
แม่น่ะไปนอนเล่นอยู่โน่
นี่คือเห็ดที่เราจะผัดมื้อนี้ก็เป็นเห็ดรวม
ไม่เอาลูกบ้ามา นี่มานี่
ความขมของเห็ดนะ
ระวังหนูว่า
รสชาติก็จัดจ้านนิดหน่อยครับ หลังจากน้ำเดือดตามด้วยเห็ดครับ เห็ดผึ้งหวายแล้วเห็ดผึ้งขาลายบ้านเฮาครับ
อ่อนๆเลยเนาะกำลังตูมสวยๆเลยค่ะ
ใส่น้ำปลาแดกลงไปจักหน่อยครับ
ใส่น้อยใส่เสื้อ
ตามด้วยชูรสและ
รสดีจ้า
นัวนะครับลงไป ครับ ตามด้วยใบม่วงครับ ผลไม้ละมือครับซอยกันไป
บอกเลย ใส่เลยนะคะบอกให้เออ ซิม
ซีมันเป็นในรสชาติ ตามด้วย ผักอีตูดีครับ นี่เห็ดรวมมิตรครับ ตามด้วยน้ำนะครับเล็กน้อย มันจะบกแข็งแน่งนะครับ ลองชิมดูครับรสชาติเป็นยังไง ว้าว แม่ครัวมันมีแต่คนเก่งๆครับกับข้าวไม่ต้องห่วง ตบท้ายด้วยโหระพาครับ สูตรกั้นพัดกับบ่ต่างจากผัดหอยลายครับคือกัน ง่ายๆครับ หอมเลยแบบนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับชวนกินเลยครับโอ้โหหอมๆป่ะ หอมแล้วตักใส่จานครับ ดูดีมีเสน่ห์ครับ หมดเลย ตักแก้ก่อนห่อเนาะครับ
แม่ได้กินด้วยไหม
มาพี่น้องมากินข้าวกันครับมาเด้อมามื้อนี้มีเมนูแซ่บๆเฮาครับหลากหลาย
แจ่วเห็ดดิบ
ครับเอาแล้วอะไรก็ใส่นี่ครับ
นี่นี่ดอกนี่ดอกดอกนี่
มักไผมักมันเด้อ
แกงเห็ด
นี่ดอก
อืม
โอ้ย
ครับ โอ้คุณยังให้ร้านเดี๋ยวซอย เมื่อผมไม่เห็ดจริงเนาะ
อืม อร่อยไหม
นี่คือสูตรกั้นแกงของเห็ดเผิ่งหวาย
สุดยอด
เป็นในผักเห็ดปลาเห็ด
แซ่บนะ
กินสิโม
อร่อยเลยรสชาติ
เล่งดอกเดียวกัน เล่งดอกเดียวกัน
ทั้งเก็บเห็ดทั้งสันเนาะมื้อนี้โอ้ยหัวหมูใหญ่กลางทาง
ม่วนค่ะ
จักสิท้ายเอาผู้ใด
เห็ดอันนี้หวานเนาะ
เห็นไหมเห็ดเผิ่งเห็ดเผิ่งกำเขากำดี
หวาน เห็ดผึ้งเขากำหวาน แล้วเห็ดผึ้งต้อง แซ่บบ่ล่ะ
ดอกมันงามเนาะอ่อน
มื้อนี้ถือว่าได้เฮ็ดงานมีดอกตุ้มหมดเลย
อืมกรุบกรุบด้วยเหรอ
ดอก
อืม
หวาน
อืมมันบานก็เห็ดหยัง
อืม
หวาน ไผ่ย่าง บำรุง